สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเช้าของมื้อวันที่ 10 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ เลขพ่อตู้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณแม่โคราชบอกว่าตัวเลขของพ่อตู้เข้ามาเป็น 3 ตัวตรงๆนะคะ 652 นะคะ แล้วก็52 2ตัวบนพร้อมพี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ที่พ่อตู้เล่านำมาเฮ็ดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอางวดแรกก็เข้า 652 แล้วนะคะ งวดนี้ได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อตู้นะคะ ตัวเลขสิมีตัวใดแน่พ่อตู้เราสิเน้นย้ำตัวเลขตัวใดให้นะคะพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
พ่อแม่เขียนไว้จ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่ จ้าคุณแม่ อันวันนี้มาตามตัวเลขนะคะ คุณแม่
จ้าเลขพ่อตู้นะลูกวันนี้
จ้า ค่ะ
เลขพ่อตู้อะงวดก่อนน่ะไอ้ที่มั่นเขาเอาไอ้นั่นมาให้ เอาไอ้สูตรใหม่มา
จ้า
ก็เลยแกก็เลยถูก3 ตัวเลยลูก
อ้าวสามตัวเลยเหรอคะคุณแม่
เมื่อวานแม่ให้คิดแล้วแม่ก็เลยไป
ค่ะ
ได้3 ตัวเลยงวดก่อนน่ะ
สามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดคะคุณแม่
ตรงเลย
โอ้ยเสียดายจังเลยเนาะ
3 ตัวตรงแล้วก็2 ตัวตรงบนน่ะ
โอ้เสียดายมากเลย
แล้วก็มีเลขแค่2 ตัว
ค่ะ
เลข2 ตัวน่ะ
ค่ะ
เลขแต่ว่าหลักร้อยน่ะมันมีทั้ง5 ตัว
จ้า
แต่เลขตัวเดียวเลยนะแอปแบบ
เลข
งวดอย่างนี้เลยเขาบอก
อ๋อเลขตัวเดียวแต่ว่ามันมีหลักร้อยห้าตัว
เลขสูตร ใช่
อ๋อก็ดีนะแม่
เนี่ยเดี๋ยวแอดแม่จะบอกเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
เลขพ่อตู้น่ะวิ่งบน6 กับ 9
วิ่งบนหกกับเก้าค่ะ
เน้นไปที่6
เน้นหกค่ะ
จ้ะแล้วก็มันจะมี3 ตัวบนก่อน
จ้ะ
2 9 6
296ค่ะ
6 9 6
696ค่ะ
แล้วก็7 9 6
796ค่ะ
1 9 6
196ค่ะ
9 9 6
996ค่ะ
สองตัวบน96
สองตัวบนนี้96ค่ะ
จ้ะแล้วก็76
76ค่ะ
จ้ะงวดก่อนน่ะเขาก็มี5ตัวแบบนี้แหละลูก
จ้ะ
5ตัวแบบนี้แหละ652อ่ะ แล้วก็มี53ตัวหนึ่งแบบเนี้ยแบบมันมี
ค่ะ โอ้แบบวันนี้เลย
76แค่แบบนี้เลย
จ้ะ
เป็นสูตรแบบนี้เลยลูกถูก3ตัวบนแล้วก็2ตัวบน
อืมค่ะ
แล้วงวดนี้ล่าง
จ้ะ
วิ่ง7
ล่างวิ่ง7ค่ะ
จ้ะแล้วก็70
70
01
01ค่ะ
90
90ค่ะ
71
71ค่ะ
27
27ค่ะ
จ้ะแม่ลืมไปตัวหนึ่งไอ้วิ่งล่างน่ะมี0อีกตัวหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็เน้นไปที่0
เน้น0ค่ะคุณแม่
เนี่ยมีแค่นี้แหละ
จ้ะ
แต่เขาบอกว่างวดก่อนมันได้สูตรมาใหม่ที่บ้านเอามาให้ไง
ค่ะ
ทีนี้ ก็เลยถูกก็มันมีเลขก็แบบนี้แหละลูก
จ้ะ
มี652ด้วย แล้วก็มี52แล้วก็มี53แต่เขาก็เน้นไปที่อันนี้แหละเหมือนเขาเน้นไอ้96นี่แหละลูก
อืม จ้ะ
แต่ไม่รู้วันนี้จะยังไงนะแต่งวดก่อนอะมาใหม่ปุ๊บถูกเลย
อืมค่ะ
แม่ไม่ได้ไปไง
จ้ะ
นั่นแหละ พ่อตู้บอกว่าแม่คือไม่เห็นมาว่างั้น
จ้ะ
แกก็ไม่ได้ติดต่อมาดอกเพราะว่า แกยุ่ง
ใช่ แกน่าจะมีคนไปหาเยอะ
แกก็ว่าแล้วแต่แล้วแต่ใครอยากได้ก็
ค่ะ ก็มาค่ะ
มาหาเอา
อ๋อ
แกก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้เอาอะไรด้วย
จ้ะ
ไม่ได้นั่นอะไรก็แล้วแต่
จ้ะ
แม่ก็มัวแต่ไปยุ่งเนี่ยก็เลยไม่ได้ไปหาเขา
เออ
เลขปริศนาต้องรอเพื่อนแม่มาติดต่อก่อนว่าเขาได้มาหรือยังอ่ะลูก
ได้ได้ค่ะคุณแม่
เรื่องปริศนาน่ะไม่ยากหรอกมีปุ๊บเขาก็มาเลยแต่มันแล้วแต่มันจะมีตอนช่วงไหนเท่านั้นเอง
จ้ะ ค่ะ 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 แต่
มัน
เลขปลดหนี้ก็เอาอยู่นะแม่เลขพระธุดงค์ก็เหมือนกันนะคะ
จะเลขปลดหนี้แม่ก็ยังไม่ได้เจอเขาเลย
อ๋อค่ะคุณแม่
เพราะว่าต้อง ชวนเขาไปด้วย
จ้ะ
จ้ะ
จ้ะคุณแม่
มันจะมีแค่นี้นะแอด
ค่ะคุณแม่ งวดเมื่อกี้เขาเข้า652แล้วก็52เลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ แต่มันมีห้าตัวแบบนี้แหละ
อืม จ้ะ อันนี้สูตรใหม่เขาเพิ่งได้มาใช่ไหมคะ
ใช่เพิ่งได้มา แล้วเขาก็ทำเลย
ทำเลยก็ถูก 652 เลย
จะทิ้งสูตรเก่าก็ถูกเลยเออนั่นแหละถูกแบบห้าตัวอย่างนี้เลย
อืม ค่ะ
ลองดู
จ้ะคุณแม่ ล่างนี่ เพิ่นไม่ได้เน้นให้เหรอคะคุณแม่
70ลูก
อ๋อเน้น70ข้างบนนี่96 เนาะแม่เนาะ
แต่ 70 แต่ว่า70กัน90ด้วยว่างั้น
โอ้กัน90นะคะ
จ้ะ
จ้ะ
นอกนั้นก็ไว้ดู
จ้ะคุณแม่
แต่แม่ว่า27ก็สวยนะล่าง
อ๋อคุณแม่ว่า27นี้ก็โอเคใช่ไหมแม่
ใช่
จ้ะจ้ะคุณแม่ได้ค่ะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะมีแค่นี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะมีแค่นี้ลูก
ค่ะค่ะคุณแม่ขอขอบคุณคุณแม่มากๆสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะคุณแม่
จ้ะจ้ะไม่เป็นไรลูกโชคดีลูก
จ้าขอบคุณค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขเลขพ่อตู้นะคะงวดที่ผ่านมานี่คุณแม่โคราชนะคะ บอกว่าตัวเลขพ่อตู้เพิ่นเข้ามาเป็น652เป็นตัวตรงๆพี่น้องแล้วก็เลข2ตัวบนคือ52เนาะค่ะเนาะเอางวดนี้นะคะสูตรใหม่พ่อตู้เราให้มาบนวิ่ง6กับ9ค่ะเน้นเลขวิ่งคือหลัก6เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขจับคู่นะคะมี2 9 6 6 9 6 7 9 6 1 9 6 9 9 6นะคะ2ตัวบนมี96แล้วก็76นะคะพอตู้แล้วกับวงกลมอยู่ที่96เนาะค่ะเนาะบัดนี้เลขล่างค่ะล่างวิ่ง7กับ0นะคะพ่อแม่พี่น้องคะล่างวิ่ง7กับ0พอตู้วงกลมอยู่ที่0นะคะเน้น0นะคะเด้อตัวเลขจับคู่ล่างนะคะมี70 01 90 71 27นะคะพอตู้เราเน้นวงกลมอยู่ที่70นะคะตัวร่องคือ90นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนค่ะเลขพ่อตู้เป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่โคราชค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอคจะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ตีนะตีนะ โอ้ย